สวัสดีครับ ผมพงศรินทร์เดชวิไกรฝ่ายขายบริษัท SKP INTERPACK ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเครื่องห่อแนวนอนอัตโนมัติ หรือเครื่อง Horizontal Packing Machine ครับผม ในเครื่องตัวนี้มันจะประกอบด้วย 2 ส่วนนะครับ ในส่วนของตัว สายพาน conveyor ตัวนี้นะครับ ในแบบนี้จะเป็นแบบ finger ดันสินค้านะครับ หรือว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนสายพานจาก finger เนี่ยเป็นสายพานเรียบ เพื่อให้เหมาะกับตัวสินค้าในแต่ละชนิดได้นะครับ พอในส่วนของ conveyor ที่ดันสินค้าเข้ามาในส่วนของตัวเครื่องแพ็คหรือเครื่องห่อเนี่ยครับ ในรุ่นนี้มันจะเป็นฟิล์มล่าง นะครับ หรือบางรุ่นอาจจะเป็นฟิล์มบนก็ได้นะครับ ส่วนของ former เนี่ยสามารถปรับระยะเข้าออกได้ อย่างรุ่น 450 XD เนี่ย เราสามารถปรับ ความกว้างเล็กสุดได้ที่ 80 mm กว้างสุดได้ที่ 200 mm นะครับ พอ former เราปรับเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ พอสินค้าเริ่มห่อเนี่ยก็จะมาในส่วนของตัว center seal หรือซีลกลาง นะครับ แล้วก็จะมาถึงส่วนในของตัว ตัดซีลจะเป็นแบบโรตารี่ ซึ่งลูกค้าก็สามารถเลือกได้เป็นแบบทั้ง rotary cut หรือว่าจะเป็นแบบ block motion cutting ก็ได้ ตัวนี้จะขึ้นอยู่กับสินค้า ขนาดและการเรียงของสินค้าด้วยนะครับ เรามาถึงในส่วนของตัว หน้าจอ control ในส่วนของระบบ control จะเป็นหน้าจอ PLC ซึ่งตัวนี้จะเป็นเมนูภาษาไทยแล้ว นะครับ คือเราสามารถเข้าไปที่ปรับตั้งหน้าจอในเรื่องของ speed ความยาวสินค้า หรือ จะไปที่ การนับ ตรงนี้คือจะสามารถปรับ ตั้งที่หน้าจอได้เลยนะครับ ในส่วนของปุ่มต่างๆ พวกนี้จะเป็นปุ่มพวก Start Stop นะครับ เปิดฮีเตอร์ ตัวซีลกลาง ตัว End Seal ชุดตัดนะครับแล้วจะมีเป็นระบบ Manual Inching สำหรับการปรับตั้งครั้งแรกในการที่จะ run เครื่อง นะครับ เครื่องโฮลิ ส่วนใหญ่ที่เราขายเนี่ยก็จะมีตั้งแต่รุ่นเล็กจนไปถึงรุ่นใหญ่นะครับ เริ่มตั้งแต่รุ่น 250 จนไปถึง รุ่น 1,000 ซึ่งจะขึ้นอยู่กับขนาดของสินค้า แล้วก็วิธีการห่อด้วยนะครับผม ทีนี้เรามาดู product ที่จะใช้กับตัวเครื่องห่อแนวนอนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสินค้าที่เป็นชิ้น นะครับ ก็มีทั้งสินค้าที่เป็นสินค้าบริโภค และพวกอุปโภคต่างๆนะครับ ก็จะเป็นพวกขนม snack บิสกิตขนมปัง หรือจะเป็นพวกอย่างเช่นมะขามตัวนี้แล้วก็มาใส่ถาดแล้วก็ห่อนะครับ หรือถ้าจะเป็นพวกสินค้า ที่ใช้ทั่วไปนะครับก็เป็นพวกช้อน ส้อมกระดาษสบู่ นะฮะหรือว่าจะเป็นพวกแอลกอฮอล์ช้อนหรือว่าเป็นขนมที่เป็นบาร์ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นสินค้าที่จะเป็นสินค้าหลายๆชิ้น นะครับเราก็สามารถใช้ได้โดยการที่เอามาสินค้าเนี่ยมาวางเรียงในถาด แล้วก็ไปวางที่ conveyor ก็สามารถ แพ็คได้ เหมือนกันครับผม ส่วนในส่วนของตัวเครื่องเนี่ยถ้าเป็นพวกเครื่องห่อใหญ่ๆเราก็มีรุ่นที่สำหรับห่อเป็นขนมรวมโหลตัวนี้ ได้เลย นะครับครับในส่วนของบริการและ service ของทาง SKP นะครับเราจะรับประกันเครื่องจักร1ปีนะครับและหลังจาก1ปีเนี่ยลูกค้าสามารถซื้อประกัน PM เพิ่ม นะครับเพื่อให้ service ได้เข้าไปดูแลและบำรุงรักษาเครื่องจักรให้กับทางลูกค้าเพื่อ ให้ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพและยาวนาน ครับผม สำหรับเครื่องต่อไปจะเป็นเครื่องอะไรติดตามชมในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ